สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D D ทุเรียนบ้านเนินครับ ลมแรงแต่เช้าเลยครับ วันนี้ลมแรงครับ แรงแต่เช้าปกติก็จะแรงสายๆ ใบทุเรียนร่วง ขาวเต็มต้น ดู ลมแรงมาก ต้นใหญ่ มีต้นพยุงช่วยบังลมได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พยุงสูงกว่า แล้วด้านล่างโล่งนะครับ ช่วงกลางลำต้น กลางลำต้นของต้นใหญ่นี่จะรับลมเต็มๆครับดูฮะ ใบใบร่วงหมด ลมแรงมากดูครับ ลมแรงนี่ ดอกที่ยังเล็กๆอยู่นะครับ ที่จะแทงเหยียดตีนหนูนี่ รับรองเหี่ยวแดงแน่นอน ดู แรงไม่เป็นแรงครับ รูปหมด โอ้โห ดูว่าดูใบ ใบต้นพยุงครับพยุงห้อยไปหมดโอ้โหโอ้โห หนาวครับหนาว หนาวด้วยครับ คิดว่าไปยืนอยู่บนยอดดอยด้วยกันครับ บรรยากาศแบบนี้ คิดถึงดอยคิดถึงดอยอ่างขาง นี่นี่ก็ยัง นิ่งๆเหมือนเดิมครับ โอ้ยลมแรงครับลมแรงมาก บรรยากาศตอนลมแรงๆครับ ตรงนี้ยัง น้องสองน้องสองได้ยังดีกว่า ต้นซุปเปอร์สตาร์ครับนี่ยังเห็นดอกได้ เยอะครับ ดอกชัดเจนหลายกิ่งครับวันนี้ ปีที่แล้วได้กินหนึ่งลูก แสนจะอร่อย เงาะก็เริ่ม เริ่มจะแทงดอก ลมแรงลมแรง ชัดเจนครับวันนี้ หมดเวลาเข้ามาเข้ามาปุ๊บเลยนะครับ หมดเวลา ให้มานั่งลุ้นอยู่นะครับ นั่งลุ้นมันก็อยู่เหมือนเดิมไม่ออก หมดเวลามันมามันพากันออกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอเคครับคลิปนี้ พาชมดอกทุเรียนท่ามกลางลมแรงๆ ของทุเรียนบ้านเนินครับผม ทุเรียนแสนอร่อยหายากที่สุด ปลูกธรรมชาติไม่มีสารเร่งอะไรครับเพราะฉะนั้น คาดหวังยากครับว่าจะติดหรือไม่ติดจะมีดอกหรือไม่มีดอก โอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ